สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TruckGunClub นะครับช่องที่จะให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับ TruckGunClub จะพามาพบกับ FRR Euro 5 Max นี่ ตัวนี้เป็น FRR แรงม้าสูงนะครับ ก็จะมีขีด S นะครับ นี่แรงม้าสูง อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นแรงม้ามาตรฐานนะครับก็ทั้ง2รุ่นนี้ มีช่วงความยาวในการต่อตัวถังหรือต่อกระบะเนี่ยอยู่3ช่วงความยาวเหมือนกับยูโร3เลยครับจำง่ายดีก็จะมี4เมตร20 5เมตร6 6เมตรครึ่งนะครับได้หมดเลยแล้วแต่จะจำ นะสำหรับ ตัวถังวันนี้ก็จะเป็น ตัว ถังแบบประตู10บาน แบบไม่มีเสากลางนะครับ นี่ เป็นของบริษัท Vertex นะครับเป็นลูกค้าเราก็ขอบพระคุณมากครับที่ ให้ความไว้วางใจในบริษัท Isuzu King ยนต์ของเราเนาะเป็น10บานแบบไม่มีเสากลางนะครับเนี่ยเปิด แล้วก็มีตัวล็อกตู้ตรงนี้ด้วย เปิด10บานเนาะ เปิดไหมครับเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ <laughs> โอเค นี่ ก็ นี่จะเป็นบานพับแบบบานพับใหญ่เลยนะครับ อันนี้10บานคือข้างละ4บานนะครับ ฝั่งนี้2เนาะ นี่อีก2เป็น4นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นอีก4เป็น8แล้วก็ ด้านท้าย อีก2บานครับ ก็จะเราก็เรียกว่า ตู้10บานนะฮะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูภายในตู้นะครับความยาวสำหรับคันนี้ก็คือ6เมตรครึ่งนะฮะ แล้วก็ต่อ เป็นพื้นเหล็ก ฮะสเกนรัดของ ก็จะวางสเกนเอาไว้ฝั่งละ7ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7ใช่7ตัวนะฮะ แล้วก็สไตล์ตู้ด้านหน้าก็จะเป็นแบบด้านหน้าโปหน้าครับกับหลังคาเนี่ยจะเป็นสไตล์คอนเทนเนอร์ ก็ได้เรื่องของโครงสร้างที่แข็งแรงเป็นเหล็กปั๊มลอนนะฮะ ไม่ได้เป็นแบบ ประกบแซนด์วิชแล้วก็ดูแลง่ายครับรั่วตรงไหนรู้เลย แล้วก็แข็งแรงด้วย เบาด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดเป็นแบบแซนด์วิชก็จะมีโครงสร้างใช่ไหมครับแล้วก็ประกบหน้าประกบหลัง ตู้แห้ง แต่นี้จะเป็นตู้แบบทรงคอนเทนเนอร์ละเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแบบนี้กันหมดแล้วฮะ แล้วก็มีกันกระแทกนะฮะ3ตัว แล้วก็มีอันนี้ไอเดียดีนะครับเขาก็จะต้องมีติดอยู่แล้วเนี่ยเราเรียกว่า side kick นะครับหรือจะเป็นกันเฉียดก็ได้อันนี้ก็จะเป็นลายตีนไก่ โอเค นี่ก็ ถ้าถังน้ำมันของตัว FRR นะครับก็จะเป็น ขนาด200 ลิตรละนี่ วิ่งกันยาวๆเลยครับ ตู้10 บานก็จะเปิดยากปิดยากหน่อยนะครับถ้าใช้มือเดียวอย่าง แอดมินตอนนี้ เอาไปประกบก่อนเพื่อความปลอดภัย เนาะเดี๋ยวพาดูรอบๆครับ10 บาน กาดกันมอเตอร์ไซค์สวยนะครับทรงนี้ก็ดีฮะ เป็นทรง M เนาะเหมือน รั้วหลังคาดูแข็งแรงดีครับเป็นลูกฟูกทรง M ทรงตัว M กาดมอเตอร์ไซค์ ด้านท้ายตัวนี้ก็ให้เป็นไฟ LED กันหมดแล้วนะครับ อ๋ออันนี้มีกันชนท้าย กันมอเตอร์ไซค์ด้วย อ๋อ นี้ ไฟท้ายครับไม่ใช่สิไฟถอย1จุด2จุดครับโอ้โหนี้ สว่างปลอดภัย ไอเดียดีมากๆครับ แล้วก็สำหรับรุ่นFRR แรงม้าสูงคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาดูนี้ จะเป็นระบบแบบว่า กรองไอเสียนะครับ ท่อไอเสียเนี่ย จะเป็นแบบ DPD นะฮะ ก็จะมีเนี่ยสองลูก ตัวหลักๆจะเป็นตัวนี้นะฮะ ดักจับแล้วก็เผา เขม่า ดักจับเขม่าก่อนแล้วก็เผา ก็จะมีตัวปุ่มเราเรียกว่าปุ่ม regeneration นะฮะปุ่ม regen อยู่ในรถ โดยปกติมันจะเผาไหม้อัตโนมัติอยู่แล้วครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่สะอาดเราอาจจะต้องมีการกดปุ่มเพื่อเร่งการเผาไหม้ อันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ข้อดี หนึ่งอย่างเลยที่ Isuzu มีให้นะครับ คือไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสียหรือเราเรียกกันว่า AdBlue นั่นเอง เนาะ เท่านี้ก็ประหยัดขึ้นได้เยอะแล้วครับแค่ไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสียแล้วก็ใช้รถเหมือนยูโร 3 ปกติได้เลย ใช้ Isuzu คุ้มค่า ปลอดภัยทุกการเดินทางครับ นะ ขายของนิดนึง <laughs> ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับสำหรับการรับชมติดตามอย่างไรก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้กับช่อง TruckGunClub นะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ